เย้เช้าวันที่สามแล้ววันนี้ วันนี้ก็คือจากสภาพ ฝนตกจ้า กางร่มมากรุบๆแต่ว่าไม่ได้ตกหนักมากก็คือแบบถ้าไม่กางมันก็เป็นละอองละอองอะเนาะ ก็วันนี้เช้านี้สายแล้ววันนี้ตื่นไม่ไหว สิบเอ็ดโมงแล้วเราก็คือมาเก็บซื้อของให้เพื่อนให้ที่เขาฝากซื้อให้ครบก่อนที่เมียงดงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไป ที่โซนพระราชวังกับหมู่บ้านเก่าเคียงบกกุงเนาะโอเคเดี๋ยวเราก็จะรีบไปซื้อของก่อนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่า มันมีอะไรบ้างก็ นี่ถูกมากๆ Rejuran แนะนำเลยร้านนี้ต้องมา นี่อันนี้เขาบอกว่า ดังมาก
อันนี้มันจะเหมือนแบบสำหรับแบบ
อันนี้ดังในประเทศไหน
You can see this one. Just thirty.
นี่ กำลังโดนฉีดยาหนักเขาบอกว่าอันเนี้ย ก็ดังเหมือนกัน
This one is
แต่ละประเทศมาก็คือแบบ คนชอบใช้ไม่เหมือนกันแต่คนชอบใช้
But uh, in Thailand, people come here,
คนไทยชอบมาซื้อรีจูรัน
uh, everybody uh, must buy that one.
นี่กำลังโดนฉีดยาแล้วก็เขาบอกว่าอันเนี้ยถูกกว่าด้วย
This one double.
แล้วก็สรรพคุณเยอะดีกว่าด้วย อาจจะลองซื้อไปใช้อันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบตัวโบท็อกซ์แล้วก็ช่วยเรื่องริ้วรอยสำหรับคนอาจจะมีอายุนิดนึง แต่พนักงานที่พูดภาษาอังกฤษได้ ฟังง่ายด้วย
เดี๋ยวดูก่อนนะ
ปิดล่มปิดล่ม
เดี๋ยวขอดู
นี่ร้านนี้จ้า แต่ร้านนี้ที่นี่ เปิดสายแล้วก็ปิด สองทุ่ม นี่ร้านนี้ เป็นโทสต์ขนมปังสองอันแล้วก็มีไส้ตรงกลาง อยู่ใกล้กับที่พักเราตอนเช้าอ่ะคนเยอะมากต่อแถวยาวไปถึงตรงนู้น แต่ตอนนี้เที่ยงแล้วก็คือ ไม่ค่อยมีคนเดี๋ยวเราลองสั่งมากินดูสักชิ้นหนึ่งว่าจะเป็นยังไง น่ากินมากทำสดๆนี่ได้แล้ว ร้อนละอุเรียกว่าร้อนละอุ เหมือนเอ็กดอบอะแต่ว่า ก็คล้ายๆกันมันก็เป็นโทสต์อันหนึ่งก็คือแบบขนมปัง แฮม ชีสกับเบคอน
ไทเวอร์
ก็คือ
เราต้องมากิน
ถ่ายรูปเวอร์ หน้าร้านเวอร์นี
อะไรวะ
่ อืม อร่อยแบบ มันร้อนอ่ะ ก็เลยอร่อยอร่อยเนาะ เราก็กำลังจะไป London Bagel Museum เนาะ การเดินทางก็คือเดินมาลงสถานี Anguk แล้วก็ออกทางออกสอง ก็เดินตรงไปเรื่อยๆ อีกประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด นาทีก็จะถึงละ ก็คือ search ใน Naver Map ได้เลย ตาม direction นั้นเป๊ะนะ เราก็เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงว่า ร้านจะคนเยอะหรือเปล่า เพราะว่าตามรีวิวมา ก็เลยไม่รู้ว่าคนจะเยอะไหม โอเค เดี๋ยวไปดูที่ร้านกันแบบจะไม่ทันรอก็ท้อใจแล้วอะ เปลี่ยนไหม มีที่นั่งหรือเปล่า
เข้าไปได้เลยปะ
ไป
หรือว่าเราจะนั่งหันหน้าไป
นี่หลังจากเมื่อกี้คือท้อใจ London Bagel คนเยอะแบบเยอะมากๆ เราก็เลยมาร้านนี้แทน เป็นแบบ local ราเมง และอะไรต่างๆ อาหารเกาหลีแบบ local นี่ได้แล้วอาหารที่เราสั่งมา หอมมาก อันนี้เป็นเกี๊ยวแบบเผ็ด แต่ว่าป้าบอกว่าจิกึมจิกึมเผ็ดนิดเดียว แล้วก็อันนี้เป็นแบบซุปใสเนาะ โอเค เดี๋ยวลองกินดูว่าเป็นยังไง ก็คือจริงๆอะมันแอบแพงนะ เพราะว่า <laughs> มันไม่มีเนื้อสัตว์เลยจ้าแม่จ๋า มันมีแต่เส้นของฉันนะ
ฉันเห็นเกี๊ยวสามอัน
เนี่ย มีแต่เส้นปึ๊บ
ฉันเกี๊ยวสามอันหมื่นกว่าบาท
เออ อันเกี๊ยวก็คือมีเกี๊ยวสามอัน <coughs> ก็คือเอาง่ายๆโซนเนี้ย โซนหมู่บ้านอะ
เนี่ยเหรอ
โซนหมู่บ้านอะ มันแพง เดี๋ยวโซนน้ำซุปก่อน น้ำซุปก็คือนัวมาก อร่อยเนาะกินไป ช่างมัน เมื่อกี้เราก็กินข้าวเรียบร้อย ก็คือเป็นร้านแบบเหมือนราเมงเนาะของ local เกาหลี เรากำลังจะไปหมู่บ้านโบราณอีกชื่ออีกชื่ออีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่ไม่ที่ไม่ใช่บุกชนฮันนกวิลเลจเนาะเดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นยังไง ก็คือตรงเนี้ยจะเป็นที่ที่แบบมีคาเฟ่เยอะๆ คือเดินจากเนี่ยแหละอยู่โซนเนี้ยแหละ โซนบุกชนฮันนกวิลเลจโซนเมืองเก่านี่แหละ เราก็สามารถเดินไปได้เนาะว่าตรงเนี้ยมันมีที่ติดๆกันเยอะมีวังเนาะแต่ว่าวังกับหมู่บ้านก็คือเคยไปแล้ว ก็เลยไม่ไปแล้ว ลองไปที่นี่ดูบ้างเนาะเป็นที่ที่มีคาเฟ่เยอะๆเราก็จะได้หาที่นั่งพักกินกาแฟด้วยเรายังไม่ได้กินกาแฟเลยวันนี้ ง่วงมากและฝนตก สุดๆนะ ถึงแล้วจ้าเดินมาไกลอยู่นะเดี๋ยวเรามาหาร้านกาแฟคาเฟ่นั่งเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในซอยนี้ นี่จะเป็นประมาณนี้ ก็ค่อนข้างจะหลากหลายสไตล์ แต่ว่า คนเกาหลีเยอะอยู่นะท่องเที่ยวก็คือครึ่งหนึ่งคนเกาหลีครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเราไปแบบบุกชนนะนักท่องเที่ยวล้วนจริง เนาะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะกันนะ เหมือนถนนคนเดินตลาดนัดเบาๆ ตามตรอกซอกซอยก็คือมีร้านเยอะมาก นี่เดี๋ยวเราจะมากินกาแฟร้านนี้ ขนมในร้านน่ากินมาก นี่ขนมเขาหอมมาก น่ากินสุดๆแล้วสั่งขนมแล้วก็สั่งไปกินกับกาแฟ นี่เมนูกาแฟ ไอซ์ ไอซ์อเมริกาโน่ฮานา in here นี่อันนี้เป็นน้ำกาแฟอเมริกาโน่กับขนมปังที่เราสั่งมากิน พอเราเข้ามาปุ๊บโอ้โหคนเต็มเลย คนเข้ามาเต็มเลยคนก็แบบ พอเห็นคนเยอะคนก็อาจจะเข้าเข้าตามๆกันมาเนาะ นี่ร้านน่ารักอยู่นะ ลองมาแวะกินกันได้ที่นี่ นี่ <laughs> ครีมแอบน้อยอยู่นะ <laughs> อ่ะให้ลองชิมดู ขอชิมแบบจิ้มไส้นิดนึง หืมไส้อร่อยมาก หวานละมุนขนมปัง ก็จะทั่วไป แต่ไส้อร่อยมากโอเคเดี๋ยวเราไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปดูร้านอื่นแล้วก็ที่อื่นต่อเนาะว่าตรงนี้มันมีอะไรที่ น่ากินน่าซื้อเดินเล่นบ้าง อ๋อ ร้านไทยด้วยนะ ชื่อร้านเชียงใหม่ นี่ ขายอาหารไทย ในถนนนี้เลย นี่ไอติมสวยมาก แต่กินได้ไหม ถ่ายแต่รูปไปก่อน จะกินดีไหมค่อยว่ากัน อืม ร้านอาหารเยอะ คาเฟ่เยอะมากทีเนี้ย คนเกาหลีเขาก็มาเที่ยวกันเยอะมากนะ นี่ นี่ร้านนี้ เป็นชีส น่ากินอยู่แต่ว่า กินไม่ไหวแล้ว อาจจะไปกินไอติมสีม่วงแทนดีกว่า เดี๋ยวลองไปกินไอติมสีม่วงดู เก้าพัน วอน สามพันนะจ๊ะ สามพัน สีสีม่วง เอ้ยสี นี่ สวยมาก สามพันวอนได้มาแล้ว นี่เราชิมดู <laughs> ก็บลูเบอร์รี่อะ ม่วงๆ เปรี้ยวๆ ก็อร่อยดีเนาะ มีผงๆด้วย อากาศหนาว ก็จะหนาวๆหน่อย นี่ ถึงแล้วตลาดกวางจานฝนตกหนักมาก เดี๋ยวเดินเข้าไปหาอะไรกิน ข้างในจุดประสงค์เราก็คือ มาร้านของคุณป้าเนตฟิก ใช่ไหมล่ะ คนจะเยอะไหมล่ะ คิดดูสิ นี่เจอแล้ว เอ เจ็ดสิบ เราดูดิ เราดูคนดิ คนล้อมรอบขนาดเนี้ย แล้วป้าทำคนเดียวอะ แกว่าจะได้กินไหม ฉันว่าคงไม่ได้กินนะ
ไม่แกไม่หลบเขาใช่
น่าจะไม่ได้กิน นี่ ร้านเนี้ยก็คือขายเหมือนป้าเน็ตฟิก เหมือนเหมือนกัน รอไม่ไหวละ ก็เลย อ่ะ มากินร้านนี้แทนก็ได้
ว่ามันก็คือเมนูเมื่อเช้าที่กิน
เออ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้
ที่แล้วเหรอโอเค
ก๋วยเตี๋ยว ซุป อะไรอีกละ เนาะ เดี๋ยวลองสั่งมาชิมดูว่าจะเป็นยังไง ป้าเขาก็ทำเส้นสดเหมือนกันตรงนู้นเนาะ เหมือนกับป้าเน็ตฟิกเลยนะ เดี๋ยวลองดู นี่มาแล้ว พร้อมกับน้ำแข็งไปเลย ก็คือ มีเย็นแบบใส่น้ำแข็งเป็นก้อนๆไปเลย เดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นยังไง กิมจิป้าเขาน่ากินมาก นี่ dumpling เกี๊ยวไส้อะไรนะ หมูแล้วก็ไส้กิมจิ สองอย่าง กินกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำพอ อิ่มอยู่เลยนะความจริงอ่ะแต่ต้องมากินอีกละ ลองชิมดูก่อนว่าเป็นยังไง หืม มันเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวๆหวานๆอ่ะ ใช้ตะเกียบผิดด้านทำไงดี <laughs> เปรี้ยวๆหวาน
ยังไม่เห็นได้ตะเกียบเลย
ๆหืม เส้นเหนียวมาก เปรี้ยวหวานๆไม่เคยกิน ที่ไหนเลย ก็ ลองกินดูแปลกๆเนาะ เป็นสไตล์เปรี้ยวๆหวานๆโอเคเดี๋ยวรีบกิน มีภารกิจต้องไปอีกเยอะมาก ฝนตกฉ่ำมาก ตกทั้งวันตั้งแต่เช้า ตอนบ่ายคือหนักสุดๆ ไปไหนก็ต้องเดินช้าๆ ฝนตกน้ำเต็มเลย เออ นี่ เรามาโซนดงแดมุนเนาะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอะไรนะ เป็น DDP พักมอหรอ DDP อ่ะ สักอย่างลืมชื่อ ข้างในนี้ฝนตกหนักมาก ไม่หยุดสักทีตั้งแต่เช้า ก็เดี๋ยวมาเดินหลบฝนก่อน ดูของดูอะไรไปเรื่อยไปเปื่อย เตรียมข้ามถนน ถึงแล้วด้านใน DDP มันก็จะเป็นโดมแบบนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเรา ไปเดินเล่นกันข้างในหลบฝนด้วยในตัว ก่อนที่มื้อเย็นนี้เราจะไปกินปูดองกลับไปฮงแดอีกรอบนึง แล้วก็จะไปเก็บตกเสื้อผ้าที่เราคิดว่าจะซื้อแล้วก็ยังไม่ได้ซื้อก็เลยซื้อไปเลยวันนี่ตรงนี้รอบๆก็สามารถ มา ทำอะไรเดินถ่ายรูปได้สวยดีนะ แปลกๆดี นี่เป็นแลนด์มาร์คหนึ่งของที่นี่เลย เรามาเดินใน DDP Market คนเยอะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะไทกุกซาม
아, 어디 살아?
ไท
아이고
ไทกุ
어머, 미남이네.
<laughs> นี่วันนี้เมื่อกี้จาก DDP เสร็จปุ๊บ เราก็แวะมาเดินฮงแดอีกรอบ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมากินปูดองกัน ก็เลย เดินมาดูเสื้อผ้าอะไรเงี้ย อีกรอบหนึ่งก่อน ก่อนวันจะกลับ เนาะ ก็เก็บวันนี้ไปให้หมด ถ้าจะเอาอะไรก็ซื้อไปเลย อันเนี้ย จะเดินไปดูร้านกระเป๋าที่กำลัง ฮิตในคนไทยแต่คนเกาหลีไม่ค่อยมีคนใช้ carlyn เนาะไม่รู้เปิดไหม เหมือนวันนี้เป็นวันเด็ก ก็เลยแบบอะไรก็ปิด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 กลางวันปิดครึ่งวันอะไรเงี้ย แต่ก็ขึ้นในแมปว่าปิดเนาะ แต่พอเดินมาจริงๆก็ไม่ได้ปิดนะ เดี๋ยวลองไปดูว่า มันจะเป็นยังไงมีไหมเนี่ยเส้นนี้ก็จะมีร้านเสื้อผ้าผู้หญิงเยอะ มาก แต่ว่าเส้นตรงกลางอะเส้นหลักอะถึงจะมีเสื้อผ้าผู้ชาย ก็ลองเดินดู นี่ถึงแล้ว ต่อแถว นี่ขนาดเย็นแล้วนะเนี่ย แถวยังเยอะขนาดนี้ แล้วก็คือมีแต่คนไทย อ๋อ นี่ฮิตมากยี่ห้อนี้ มีแต่คนไทยเต็มร้านเลย นี่ น่าจะเอาอะดีไหม คิดอยู่ มันก็ได้อยู่นะ เนาะ แล้วก็สีนี้ สีนี้ก็ฮิต นี่ แปดหมื่นหนึ่งพันวอนเนาะ นี่หลังจากที่เราเดินฮงแดเสร็จ แล้วก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของตลาด มากินปูดองร้านนี้ เพราะว่าร้านที่หาไว้มันหาไม่เจอ ก็เลยไปดูใน TikTok มาเจอร้าน เดี๋ยวลองไปดูว่าสั่งออกมาแล้วจะเป็นยังไง นี่ร้านนี้นะ เดี๋ยวใส่พิกัดไว้ให้ในใต้คลิป นี่อันนี้เป็นเมนูเซตของทางร้านจ้า เดี๋ยวเราลองสั่งมาดู เนาะ โอเค นี่ก็จะเป็นมื้อเย็นของวันนี้ของเราคือเรามากินปูดองเนาะ อยู่ที่ฮงแด พิกัดคือหายากมาก หมายถึงว่าหาร้านที่จะกิน เพราะว่าร้านแรกที่เราหาไว้ก็คือหาไม่เจอใน Naver Map เราก็เลยลองหาร้านใหม่ ก็เจอร้านนี้มา เดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ให้ ราคาเนี่ยเขาก็จะขายเป็นเซต เซตละสามหมื่นแปด ในเซตก็จะมีข้าว มีไข่ แล้วก็มีปูหนึ่งตัวเนาะ มาสองคนเราก็เลยสั่งสองเซต ที่สำคัญจ้า พกน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยแก เดี๋ยวลองกินว่าเป็นยังไง นะ นี่ยี่ห้อนี้ก็ไม่เคยกิน ตอนแรกจะให้แม่ทำมาให้แต่ว่าลืมเนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองมากิน แล้วเดี๋ยวบอกอีกทีว่ามันเป็นยังไง นี่เดี๋ยวเรากินเปล่าๆก่อน แบบว่ายังไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้ม หืม ไม่เค็มไป อร่อย เนื้อดีมาก นี่เราจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้าพกมา นี่เป็นไง อืม อร่อย ยี่ห้อนี้ก็คือใช้ได้อยู่ เนาะ นี่ อืม ดีเลย หายเหนื่อย แต่เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆกินกันไปนะ โอเค โอเคจำซ้ำไม่ได้ โอเค นี่เครื่องเคียงมาเพิ่มจ้า ปลาย่าง เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปกินละ เพราะว่าแผนเราวันนี้ไม่จบ เราจะไป ไปกินก่อนจ้า นี่จ้ากลับมากินไก่ทอดกับเบียร์ที่ มยองดง ไป เดี๋ยวเลือกเลยว่าจะเอาร้านไหน นี่มาร้านนี้เดรี่เบียร์เนาะเดี๋ยวลองไปกินดู นี่อันนี้เป็นเมนูเครื่องดื่มแล้วก็เมนูไก่ ก็จะเริ่มต้นหมื่นเก้าสองหมื่นก็ บรรยากาศภายในร้าน ชิลๆเสียงไม่ดังมากไก่ทอด มื้อดึกของเราพร้อมกับเครื่องดื่ม มาแล้วน่ากินมาก นี่เลือกได้ว่าอันนี้เป็น อันซ้ายเป็นกระเทียมอันนี้เป็นแบบเผ็ดเนาะ ราคาสองหมื่นมั้งประมาณนั้นเครื่องดื่มแก้วละประมาณเจ็ดพัน นี่เป็นมื้อดึกร้านนี้ชื่อ Dairy Beer นะครับอยู่ที่เมียงดง นี่ ชิมร้อน อร่อย กรอบอร่อยร้อนไม่หวานมากเกินไป ตอนนี้ก็ ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งละ เราก็กำลังเดินกลับ ที่พัก ที่แถวเมียงดงนั่นเองวันนี้คือแสนยาวนานมาก เริ่มวันมาประมาณ สิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมง มาซื้อของต่างๆแล้วก็เที่ยวตามแผนของเราตั้งแต่ list ตอนเช้า เนาะที่เราไปเที่ยวไปกินไปตลาดนู่นนี่ทั้งวันแล้ววันนี้ก็คือ ฝนตกทั้งวัน หนาว ฝนตกเปียก รองเท้าเปียกกางเกงเปียก เปียกไปหมดอิ่มมากด้วย กินไม่รู้จะกี่มื้อ ค่ากินก็คือหมดไปแบบ เยอะจุกๆก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ <coughs> เราก็จะ ไปแถวกังนัม จริงๆพรุ่งนี้ เราจะ ไปทำหน้านิดหน่อย แต่ มีความจองคิวไม่ได้ เดี๋ยวไปรอลุ้นก่อนว่า จะได้ทำไหม เนาะ ถ้าได้ทำก็ โอเค คอมพลีททุกอย่างที่ วางแผนไว้สำหรับทริปนี้ ก็เดี๋ยวเจอกันสำหรับ วันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน ลากยาวไปถึงกลางคืนตีหนึ่ง ที่เครื่องออกตีสามด้วยซ้ำ โอเค บายบาย อันยอง เจอกันพรุ่งนี้